สวีดัสสวัสดีนะครับ ก็วันนี้มาพบกันนะครับกับช่างตั้มนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เคสนี้เป็นเคสบ้านลูกค้านะครับ ก็พอดีเป็นลูกค้าอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอเมืองนะครับ ก็เป็นบ้านของผอ.ครับโรงเรียนนะฮะก็เคสนี้ประตูของลูกค้านะครับเป็นประตูสแตนเลสบานเลื่อนออโต้อัตโนมัตินะครับ ก็พร้อมรีโมทอิตาลีนะครับ1ตัวนะฮะก็ ความยาวของลูกค้าบานนี้ก็อยู่ที่6เมตร70รวมหางปลารวมลูกล้ออยู่ที่2เมตร40เซนนะครับล้อเราใช้4นิ้วรางเราใช้รางสแตนเลสทั้งหมดเกรด3 4ทั้งหมดแล้วก็เคสนี้ก็จะมีประตูเล็กเปิดปิดแยกต่างหาก1บานนะครับก็ เดี๋ยวเรามาฟังเลยครับว่าเห็นหน้าตาแบบนี้งาน สวยขยี้ใจแบบนี้ผมนะครับได้ทำการวิธีไหนให้งานออกมาดีแล้วก็สวยหรูทนทานแล้วก็ งาน 100% เกรดพรีเมียมนะครับก็ เริ่มจากตัวกรอบเฟรมนะครับผมเลือกใช้นะครับเป็น กรอบ4นิ้วคูณ2นิ้วความหนาก็สไตล์ร้านน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มก็ ต้องตัวหนาที่สุดเลยครับก็คือความหนาอยู่ที่ 1.5 มิลนะครับก็เส้นซอยนะครับผมเลือกใช้เป็นเส้นซอย2นิ้วคูณ1นิ้วจำนวน1เส้น นะครับสลับด้วยเจ้ากล่อง6หนเหลี่ยมมิล2 1มิล5นะครับก็อยู่ที่ประมาณช่องไฟประมาณ 1.5 มิลนะครับ ก็สลับกันไปเรื่อยนะครับกันหมากันแมวกันสัตว์ประหลาดกันงูกันทุกสิ่งทุกอย่างครับก็ใส่เป็น2นิ้วคูณ1นิ้วให้เพราะว่ามันจะเป็นเส้นใหญ่นิดนึงนะครับหมาแมวหรือสัตว์ประหลาดสัตว์เลื้อยคลานก็จะไม่สามารถมุดเข้าไปในบ้านได้นะครับลูกล้อหลังนี้จัดเต็มจัดหนักนะฮะก็ให้เต็มเต็มจุกๆไปเลย6ลูกจำนวน3ชุดนะฮะก็เดี๋ยวเรามาชมความลงความลื่นกันนะครับก็เดี๋ยวให้มือเปิดนะครับประจำร้านนะครับมือเปิดประจำร้านเดี๋ยวให้ลองดูความลงความลื่นกันนะครับว่าประตูใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ทำไมถึงมือเปิดประจำร้านผมเข็นได้สะดวกสบายอ่ะมือเปิดจัดการ อ่ะนะครับแล้วก็เสียงเบาแล้วเงียบ แล้วก็ ที่เบาเพราะว่าเราใส่ลูกล้อให้ลูกค้าจำนวนเยอะแล้วก็เรารางเป็นสแตนเลสข้างบนเราใส่เป็นล้อประคองเป็นพลาสติกมันก็จะไม่มีการเสียดสีมันก็จะทำให้เงียบแล้วก็เบานะครับเดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักกันนะฮะว่าทำไมประตูใหญ่ๆแบบนี้เราทำได้แข็งแรงและทนทานนะครับโอเค เดี๋ยวมือเปิดรอผมแป๊บนึงนะครับ โอเคครับอันนี้ช่างสวัสดีครับช่างก็อันนี้เป็นช่าง auto อัตโนมัติกำลังเซตระบบเข้าไปนะเราเอาบรรยากาศสดๆให้ FC เพื่อนๆได้รับชมเลยครับว่าขณะนี้เราได้มาทำจริงจบจริงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับแข็งแรงนะฮะลูกเล็กเด็กแดงหรือผู้อาศัยอยู่ในบ้าน มาเดินทำกิจกรรมแถวนี้ได้เลยไม่มีหักโค่นมาล้มทับแน่นอนนะเพราะว่าเราตั้งเสาคู่นะครับเราใส่เสาถักให้ลูกค้าจำนวน2ต้นนะครับ แน่นหนานะครับก็ข้างบนฝังเข้าไปหาปูนแล้วข้างล่างก็ตอกลงไปใส่กับโครงสร้างของ footing ข้างล่างตัวนี้ ลูกค้าทำการนะครับเดี๋ยวจะลอดคอนกรีตให้หมดเลยเทหุ้มทั้งหมดเลย มันก็จะยิ่งแข็งแรงไปใหญ่นะครับเพราะทุกอย่างจะถูกคอนกรีตหุ้มทั้งหมดนะครับโอเคนะฮะก็ มือจงมือจับก็เป็น1นิ้วนะครับผมนะครับเป็น1นิ้วทั้งหมดนะ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะครับ เบานะครับผมนะครับก็ ประตูบานนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ500 กิโลกรัมนะครับก็ เราก็เข็นใช้แบบไม่หนักมากเพราะว่าประตูเราเบานะครับเพราะว่าเราใส่ลูกล้อให้ลูกค้าจำนวนเยอะแล้วก็ลูกล้อของเราเป็น4นิ้วนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นเสารับอีกตัวหนึ่งนะครับเสารับตัวนี้เราเลือกใช้เป็น4นิ้วนะครับ4นิ้วแล้วก็ก้ามปูตัวนี้เราจะโผล่มาให้แบบยาวๆเลยนะครับเพราะว่าประตูมีขนาดค่อนข้างยาวแล้วก็สูง เวลาพายุมามันก็ไม่สามารถหักโค่นมาทับผู้บริโภคอยู่ในบ้านเราได้นะครับ ส่วนหูช้างตัวนี้ก็ใส่ให้ลูกค้านะครับผมก็ จัดการเลยครับพี่ครับก็ใส่ให้ลูกช้างด้านในอย่างเดียวเพราะว่า เคสถ้ามีมอเตอร์ข้างนอกจะไม่ใส่เพราะว่าเดี๋ยวผู้ที่ไม่หวังดีอาจมาคล้องได้แล้วก็เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัด เราไม่รู้ก็มาเปิดรีโมทก็จะทำให้มอเตอร์ข้างในบ้านเราเสียหายนะครับก็ ประตูเล็ก เอาไว้รถลาหรือจักรยานเข้าได้พอดีเลยครับช่องนี้ก็เอากว้างนิดนึงอยู่ที่120เซน ก็ตามสไตล์ฮวงจุ้ยก็ตามสไตล์ช่างตั้มเปิดเข้าในเงินทองไหลมาเทมานะครับก็ถ้าเคสไหนลูกค้าผมที่ไม่มีเนื้อที่ก็จะเปิดออกนอกแต่เนื้อที่ของลูกค้าหลังนี้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่จำกัดก็เอาฮวงจุ้ยเลยก็ดีครับก็เปิดเข้าในช่องทางตัวนี้ก็อยู่ที่120เซนมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานสามารถเข้าได้เลยเป็นมาตรฐานนะครับงานที่ร้านผมก็จะเน้นนะครับรอยเชื่อมอ่ะตากล้องมาเชิญใกล้ๆรอยเชื่อมตรงนี้นะครับจะไม่มีการยุบไม่มีการยุบยับเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะเราใช้ท่อหนางานก็ออกมาคุณภาพ 100% นะครับถูกใจเจ้าของบ้านครับก็จัดวัสดุหนาๆให้อย่างดีเลยเขาไฟตัวนี้ก็ใส่ตัวหนึ่งที่ยี่ห้อโซเล็กนะฮะเราจะไม่ใส่กรนะเพราะใส่กรมันดูไม่สวยแล้วก็ไม่ทันสมัยนะเรา แพงหน่อยแต่จบแล้วลูกค้าก็ไม่ต้องมานั่งคอยล็อกกรนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะสุดท้ายนี้ท้ายสุดก็ เดี๋ยวตากล้องออกมาข้างนอกครับเสา นะครับ เสากระล้มไอเสาประคองตัวนี้ติดบูทผมเลือกใช้เป็น 2x2 นะก็ใส่ฉากเสริม นิ้วครึ่งนะครับยึดทั้งหมด6ตัวแล้วก็ ใส่หัวปิดนูนครอบเพื่อว่ากันขโมยขโจรนะครับมาถอดมางัดแงะเอาประตูไปขายก็เชื่อมปิดให้อย่างดีนะครับทุกเคสนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสารับก็ใช้ 2x2 ตัวนี้ก็ใส่บางใบนะครับ การโจรหรือว่าคนที่ ไม่รู้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเอากุญแจหรือสกัดมาสะเดาะกรก็ใส่บางใบให้ลูกค้าครบถ้วนนะครับนะฮะก็ สำหรับลูกค้า นะครับก็สำหรับลูกค้า FC เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่หรือผู้รับเหมานะครับที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสอยู่ในชั่วโมงนี้นะครับถ้าต้องการงานฝีมือราคาถูกแล้วก็คุณภาพ 100% นะครับต้องการงานรอยเชื่อมสวยๆการเก็บงานการใช้วัสดุเกรด A ทั้งหมดก็ขอฝากนะครับร้านผมช่างตั้มน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีเอาไว้ฝากไว้ให้เป็นทางเลือกนะครับกับเจ้าของบ้านที่กำลังมองหาร้านประตูที่จะตกแต่งบ้านให้รั้วบ้านดูสวยมีเสน่ห์แล้วก็แข็งแรงทนทานร้านผมก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอเมือง นะฮะก็ถ้าจะติดต่อหาผมก็เข้าไปดูทางช่องทาง YouTube ร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ เข้าไปดูช่องทางทาง Facebook ร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีนะครับถ้าต้องการข้อมูลด่วนข้อมูลไวก็ให้โทรมาที่เบอร์โทร 0801006242 นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานช่างตั้มขอตัวจากลาฝากงานประตูสวยๆขยี้ใจแบบนี้เอาไว้ให้เป็นทางเลือกต่อ FC พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่กำลัง มองหาวิธีตกแต่งบ้านนะครับคิดอะไรไม่ออกเกี่ยวกับงานสแตนเลสงานประตูรั้วบ้านงานโครงหลังคางานสแตนเลสทุกชนิดให้ไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อมือเชื่อใจช่างตั้มโทรมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับก็ผมคุยง่ายนะครับมีงบเท่าไหร่อยากได้แบบไหนราคาเท่าไหร่อยากทราบข้อมูลโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมคุยง่ายแล้วก็เป็นกันเองนะครับก็ส่วนลดชั่วโมงนี้โปรโมชั่นก็เยอะแยะมากมายนะครับก็ขอให้ลูกค้าศรัทธาและเชื่อมือโทรมาใช้บริการผมเยอะๆนะครับก็สำหรับวันนี้ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอเมือง ผมและทีมงานขอตัวจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับที่รับชมก็พอดีเจ้าของบ้านอยู่พอดีเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณครับก็ลูกค้าก็เป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์อยู่ที่นครปฐมครับก็วันนี้ผมและทีมงาน มาส่งงานให้อาจารย์นะครับก็งานของผมตรงปกเหมือนโฆษณา
โอเค
YouTube ไหมครับ
ก็เหมือนเลยครับก็ขอบคุณช่างตั้มนะครับที่
ครับผม
จัดสรรให้แบบดีเลยนะครับก็คืองานเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับผม
สวยงามมากนะครับ ก็คือเราเองก็ได้
ครับผม
มอเตอร์เป็นอิตาลีนะครับที่ท่านตั้มแนะนำนะครับเราเองก็ขอขอบคุณท่านตั้มมากๆเลยที่
ครับ ครับผม ครับ
ทำประตูสวยๆให้เรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะ
ไม่แพงไม่แพง
แล้วก็
คุยกันได้นะครับ
ผมคุยง่ายแล้วก็ส่วนลดก็มี
ตามนั้นเลย
กันแล้วก็ ฝากเพื่อนๆนิดนึงที่เขากำลังมองหาร้านอยู่ครับก็ให้
ครับ
ทำแล้วภูมิใจกับเงินที่เสียให้ทางร้านหรือเปล่านะครับกับเงิน
คุ้มค่าแล้ว
คุ้มค่านะฮะ
ยินดีว่าคิดว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วที่ทำมางานวันนี้นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับแล้วก็น้องๆทีมงานช่างทุกคนฝีมือ
ดีครับดี
นะแล้วก็ ขอบคุณอาจารย์มากๆครับวันนี้ที่ส่งงานแล้วก็สำเร็จลุล่วงถึงแม้จะมีอุปสรรคนิดนึงพวกเราใจก็สู้ทุกคนก็ให้งานออกมาสวยหรูแบบนี้ก็ขอฝากติดตามผลงานร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับใกล้ๆก็ไม่มีคิดค่าอะไรทั้งสิ้นคุยกันจบก็มาหน้างานก็ไม่มีการเพิ่มค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นมีแต่ลด
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็แถมกันไปขอบคุณครับที่รับชมวันนี้สวัสดีครับครับผม